เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น เชฟนะครับเชฟโรเลตออฟต้าปี 06 ครับเครื่องเกียร์ดีสียัง โอเคครับโดยรวมแล้วยังเงางามแต่มีตำหนิริ้วรอยบ้างบางจุดนะครับสำหรับสี แม็กสวยยางดอกหนาๆเลยครับไปใช้กันได้อีกยาวรถอเนกประสงค์ 5 ประตูนั่งในทั้งครอบครัว ห้องโดยสารไม่ขาดนะเบาะไม่ขาดสะอาดสมบูรณ์ครบไม่แตกหักไม่ชำรุดแผงคอนโซลสวยงาม หน้าเดิมหลังเดิมเปิดท้ายได้พับเรียบปรับนอนได้ใส่ของใหญ่ของยาวได้สบาย สีก็มี ตำหนิริ้วรอยบ้างบางจุดครับแต่ราคาถูกครับราคาถูกมากๆ 36,000 บาทครับราคามอไซค์ ราคานี้หาไม่ได้เลยครับหาซื้อไม่ได้แล้ว เก็บสีหน่อยก็สวยหรือถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ไปขับใช้งานกันคุ้มๆครับกันแดดกันฝนไปได้ทั้งครอบครัว ภาษีมิยอ68เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีมิยอพฤษภามิถุนาก็ยังไม่ขาดนะครับยังไม่ขาดถึงขาดก็ต่อได้ปกติครับไม่มีปัญหา รถสวยๆคุ้มๆครับบอดี้สวยไม่มีชนหนัก ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย คันนี้อยู่สระบุรี 36,000 บาทนะครับเล่มเอกสารครบ สนใจก็ไปดูกันได้เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ